เยอะเลยก็ได้นะโอ้ย โยธาด้วย โยธาด้วย ไม่ นี่คืออะไรอ่ะ อะไรนะ
ทดสอบทดสอบ
ให้พูดเป็นให้พี่ตาก็พูดนะ ท่านมาทีอ่ะ ที่นี่ครับ ไอ้กรมโยธาล่ะ มาเลยมาเลยเฮ้ย โอ้โหนี่ มาแถวหน้าเลยเฮ้ยเธอเป็นกรรมการด้วยเหรอเนี่ย ทีมงาน
เลขาค่ะ
เลขาเลยเหรอ
ขาลุยนะ
ชื่อเป็นเลขาผู้ช่วยเลขา
ชื่อที่เป็นผู้บังคับการใช่ไหม
ใช่ครับผู้การพิสูจน์หลักฐานกลางครับ
รอท่านแอม
ก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนแล้วกันนะอาจจะมีน้องที่หน้าใหม่ๆ
อ๋อสวัสดีค่ะชื่อฐิตาพันธ์สันทโชตินะคะตัวแทนจากกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะ เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขาค่ะคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงค่ะที่ตั้งโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ครับผม มาด้วยกันครับ แค่นั้นก็ได้ครับ
<laughs> มาด้วยกัน
กรมโยธาสองคน
ครับ กรมโยธาธิการและผังเมืองเช่นกันครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
ครับผมพลตำรวจตรีวาทีอสุมากุลครับเป็นผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางครับ
โอเคครับตรงนี้คงคุ้นหน้าอยู่แล้วเนาะ มีใครอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวท่านแอมกำลังมา
ท่านแอม
แล้วก็ตำรวจ
ต้องผมพุ่มกับ พี่หลอง
เหงา
ไม่มา
มา
เอาเชิญเลยอ่ะ
ไม่รอท่านแอม
ใครนะ
ท่านแอมท่าน
ขอท่านแอม
แป๊บนึงนะคะ
มาไหมเนี่ยแอม
อะไร เริ่มไปเลยเริ่มไปก่อนอ่ะเริ่มไปก่อนกันเริ่มไปก่อนเริ่มไปก่อน
เริ่มเลย
ค่ะสวัสดีนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ จากวันที่เกิดเหตุการณ์วันที่ 28 จนถึงปัจจุบันก็ 48 วันแล้วนะคะที่พวกเราเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์นะคะอย่างต่อเนื่องด้วยกันตลอดมานะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการช่วยกันนะคะปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถในยามวิกฤตขนาดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางอาสากู้ภัยนะคะหรือแม้กระทั่งหน่วยงานทหารทุกเหล่าทัพเคนายนะคะ สาธารณูปโภคต่างๆนะคะและประชาชนผู้มีน้ำใจนะคะที่บริจาคสิ่งของนะคะรวมทั้งทาง JKM นะคะที่ให้ อนุเคราะห์ในการใช้พื้นที่นี้นะคะ ทุกท่าน มีความรับผิดชอบหน้าที่เป็นอย่างดีเยี่ยมนะคะและสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะคือเบื้องหลังของการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะคะก็คือพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะที่ท่านทรงห่วงใยนะคะมีเมตตานะคะแล้วก็ใส่ใจในผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะคะ ทั้งในเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องอาหารการกินนะคะทั้งโรงครัวพระราชทานที่ตั้งตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันจบจนวันนี้นะคะทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีขวัญและกำลังใจนะคะแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะคะจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยได้เข้าสู่สภาวะปกติดิฉันในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์นะคะจึงขอปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สำนักงานเขตจตุจักรอย่างเป็นทางการนะคะโดยให้มีผลในวันที่ 15 เวลา 16 นาฬิกานะคะเพื่อที่จะขนย้ายวัสดุอุปกรณ์ต่างๆออกจากพื้นที่นะคะทั้งนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์เลยนะคะในวันที่ 13 ถึง 15 นะคะเราจะมีการขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็เครื่องจักรหนักออกจากพื้นที่อาจจะไม่สะดวกในการ สัญจรไปมานะคะของพี่น้องประชาชนขอให้หลีกเลี่ยงแล้วก็ใช้ความระมัดระวังนะคะทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสื่อมวลชนในทุกแขนงขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับพวกเรานะคะขอบคุณใน เรื่องของแรงใจนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกความเสียสละที่ทุกๆภาคส่วนมีให้และท้ายที่สุดก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่สถานการณ์นี้นะคะเรามีผู้บัญชาการตัวจริงนะคะคือท่านผู้ว่านะคะที่เป็นผู้ให้คำแนะนำปรึกษาและมีเจ้าแม่ภัยพิบัตินะคะคือท่านรองทวิดานะคะที่รับจบในเรื่องของการแถลงข่าวและมีท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะคะที่ช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในทุกเรื่องและเราก็ยังมีหน่วยกู้ภัย ที่ มีมืออาชีพนะคะแล้วก็เข้มแข็งนะคะท้ายที่สุดนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณในทุกภาคส่วนนะคะเราจบสิ้นภารกิจแล้วนะคะขอคืนพื้นที่ให้กับทางสตง.นะคะรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อไปดำเนินการต่อไปในวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะเวลา 16 นาฬิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือในทางปฏิบัตินะครับก็ทางท่านผู้บัญชาการก็จะ ส่งหนังสือนะจริงแล้วเราส่งหนังสือไปแล้วเพราะว่าตอนที่เราปฏิบัติงานเรามีการขอความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นทหารหรือหน่วยงานราชการเราก็มีหนังสือออกไปแล้วว่าคาดว่าจะเสร็จวันที่ 15 พฤษภาคมหนังสือชุดแรกออกไปแล้วเรียบร้อยก็คือแจ้งหน่วยงานให้เตรียมเรื่องกำลังพลถึง 15ฉบับที่ 2 ก็จะออกให้สตง.ถูกไหมแจ้งเนื่องจากเขาเป็นเจ้าของพื้นที่อยู่ก็คล้ายว่าเราจะออกเราจะยุติวันที่ 15 เวลา 16 นาฬิกา แล้วฉบับที่ 3 ที่จะออกก็คือจะเป็นหนังสือไปถึงคณะกรรมการที่ท่านนายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการที่มีทางกรมโยธาธิการแล้วก็พิสูจน์หลักฐานเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแจ้งให้ทราบว่าตัวศูนย์บัญชาการเนี่ย จะหมดวันที่ 15 16 นาฬิกาส่วนจะมีคำสั่งอย่างไรก็แล้วแต่ทางคณะกรรมการเป็นผู้ดำเนินการต่อไปครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนของกทมก็คงภารกิจหลักหมดเท่านี้แต่เราก็ยังอยู่นะคือถ้าเกิดทางกทงหรือว่าทางหน่วยเกี่ยวข้องต้องการให้เราช่วยเหลือประเด็นไหนถ้าเรามีกำลังช่วยได้ช่วยไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำห้องน้ำสาธารณะหรือว่าการเรื่องดูแลความสะอาดดูแลการระบบ พื้นที่ด้านนอกเนี่ยเราก็พร้อมจะให้การสนับสนุน ส่วนเรื่องพิสูจน์หลักฐานเนี่ยขออนุญาตท่านผู้การวาทีช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสรุปแล้ว มีกี่ร่างแล้วก็ข้อมูลเป็นอย่างไรล่าสุดนะจะได้เป็นข้อมูลที่ตรงกันแล้วก็มาจากแหล่งเดียวขอเชิญท่านผู้การครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าครับ ในส่วนของพิสูจน์หลักฐานกลางนะครับ ผมรับผิดชอบดูแลอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับในขออนุญาตในส่วนแรกก่อนนะครับก็คือส่วนของศูนย์ปฏิบัติการนะครับพิสูจน์และบุคคลที่สถาบันนิติเวชนะครับร่วมกับท่านผู้การ นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลตำรวจนี่นะครับที่เราทำการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลตั้งแต่วันแรกที่ผ่านมานะครับมีศพเข้ามาเนี่ยนะครับ89รายนะครับ89รายแบ่งออกเป็น 80 รายที่เป็น body นะครับเป็นศพนะครับแล้วก็เป็น9รายที่เป็นชิ้นส่วนนะครับ ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับที่ขึ้นหน้าจอของเพจของนิติเวชนะครับ เรามีการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลไปแล้ว72รายนะครับ72รายซึ่งระหว่างที่ มีการ วันหยุด4วันที่ผ่านมานะครับเราจะพบว่ามีการยุติการค้นหาศพนะครับไม่มี ศพเข้ามาที่นิติเวชนะครับแต่ว่าในส่วนของสถาบันนิติเวชเองก็มีการทำนะครับตรวจพิสูจน์ดีเอ็นเอจากชิ้นส่วนนะครับ200กว่าชิ้นที่ส่งเข้ามานะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็ มีรายชื่ออยู่ในมือนะครับเพิ่มขึ้นมาอีก14รายนะครับ14รายเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่วันนี้จะมีการปล่อยศพนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ86รายนะครับยอดปัจจุบันนะครับที่วันนี้นะครับช่วง 3 โมงเย็นจะมีการปล่อยศพได้นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ ต้องบอกในที่ประชุมไว้ตรงแบบนี้นะครับ ถามว่าที่เหลือนะครับก็จะมีอยู่2ภาคส่วนนะครับก็คือชิ้นส่วนศพที่ยังไม่สามารถที่จะไปเทียบกับใครได้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่า มีข้อมูลของญาติศพที่ยังอยู่ที่พม่านะครับที่ยังไม่สามารถที่จะ ส่งเข้ามานะครับส่งเข้ามาได้นะครับยังไม่สามารถที่จะส่งเข้ามาเทียบกับศพได้อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ศพที่ยัง ไม่สามารถที่จะ identify DNA ได้นะครับนั้นอาจจะมีส่วนน้อยมากนะครับอันนั้นคือส่วนของ3ศพที่ยังเหลืออยู่นะครับ อีก part ส่วนนะครับก็คือส่วนของ วัตถุพยานนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า หลังจากที่มีการ ค้นหาศพนะครับแล้วก็มีการเก็บวัตถุพยานระหว่างทางนะครับ ทุกโซนที่ทางกทม.กำหนดนะครับ A B C D นะครับเราได้มีการเก็บวัตถุพยานทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของเหล็กนะครับชิ้นส่วนของแท่งคอนกรีตที่มีการ coring นะครับในส่วนของ การ random ทั้งหมดนะครับเราทำงานร่วมกับทางโยธาธิการและผังเมืองนะครับในการที่จะเข้าไปเก็บชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับเหล็กเนี่ยนะครับเราเก็บไป366เส้นนะครับคอนกรีต237เส้นไอ้3คอนกรีต237แท่งนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่603รายการนะครับที่เป็นการเก็บตัวอย่างจากอาคารที่ถล่มนะครับ ส่วนอาคารที่ไม่ได้ถล่มนะครับก็จะเป็น จาก การเก็บ แท่งคอนกรีตนะครับจากโถงทางเดินนะครับโถงลิฟต์นะครับปล่องลิฟต์บันไดหนีไฟนะครับอันนั้นเราก็มีการไป random เก็บแท่งปูนนะครับ41ก้อนนะครับแล้วก็มีบ่อลิฟต์อีก40ก้อนนะครับถามว่าปัจจุบันเพียงพอไหมนะครับ จากการประชุมเมื่อเช้านะครับ หลังจากที่เรามีการปิดศูนย์วันที่ 15 นะครับ ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็จะมีการ อายัดสถานที่ทั้งสองแห่งนะครับทั้งในส่วนของอาคารที่ถล่มนะครับแล้วก็ กองซากปูนที่ไปกองไว้ที่ตรง บางซื่อนะครับอันนั้นจะเป็น2จุดที่จะมีการอายัดพื้นที่ต่อนะครับ ส่วนของการอายัดนะครับจะมีการเก็บตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับจากทางโยธาผังเมืองนะครับจะมีการเก็บตัวอย่างเพิ่มนะครับ ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับซึ่งทาง พื้นที่ที่สตงนะครับเราจะอายัดจนถึงวันที่31พฤษภานะครับแล้วก็บริเวณที่บางซื่อนะครับที่เป็นกองปูนนะครับจะอายัดถึงวันที่20พฤษภานะครับซึ่งก็ต้องให้ทางโยธาผังเมืองนะครับอธิบายในส่วนนี้ว่าเรายังมีจุดไหนนะครับที่เรายังต้องทำการเก็บต่อนะครับขอเชิญทางโยธาครับ
ค่ะในส่วนการเก็บของตัวอย่างนะคะ ของโยธาธิการและผังเมืองนะคะ ที่จะมีการเก็บเพิ่มเติมนะคะ ส่วนแรกคือส่วนของอาคารตรงนี้นะคะ ที่จะอายัดถึงวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะ มันจะมีชิ้นส่วนนะคะที่ยังมีคงสภาพนะคะ จากการรื้อถอนอยู่นะคะ ตัวนี้ทางกรมนะคะ ก็พิจารณาแล้วว่าจะขอเก็บตัวอย่างเหล็กเส้นนะคะ แล้วก็คอนกรีตคอลลิ่งนะคะ เพิ่มเติม มันจะมีชิ้นส่วนเสาแล้วก็บ่อลิฟต์อะค่ะที่มีเหลืออยู่ ส่วนในส่วนที่มันเป็นส่วนเก็บนะคะ ตรงศาลเยาวชนนะคะ ตัวนั้นมันจะมีกองเหล็กเส้นที่ใช้งานแล้ว แล้วก็จะมีชิ้นส่วนขององค์อาคารนะคะ ที่เราย้ายเก็บไปอะค่ะ จากตัวอาคารไปอยู่ตรงนั้นอีก 2-3 ชิ้นส่วนนะคะ เราจะขอตรงนี้ค่ะ พิจารณาเก็บชิ้นส่วนเหล็กเส้น แล้วก็คอนกรีตเพิ่มเติมจากชิ้นส่วนตรงนั้นที่เราเก็บไปค่ะ
ก็ประมาณนี้ท่านผอ.มีอะไรไหม เรื่องกู้ภัยถอนแล้วเป็นไงเรียบร้อยไหม การถอนกำลังของกู้ภัย
ครับในส่วนของทาง เจ้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับ แล้วก็ตัว อุปกรณ์นะครับ เครื่องจักรก็จะเริ่มดำเนินการในการ ถอนกำลังในวันนี้นะครับ ทั้งหมดแล้วก็ ในส่วนของเครื่องจักรเองก็จะเป็นการทยอย เนื่องจากว่าจะต้องใช้รถในการที่จะมาขนย้ายนะครับ แต่ก็ในการเช็คข้อมูลทั้งกำลังคนแล้วก็ ตัวอุปกรณ์ต่างๆ ก็ตอนนี้ มีความพร้อมนะครับ แล้วก็เริ่มดำเนินการแล้วครับ ครับขอบคุณครับ
ค่าใช้จ่าย
ค่ะก็อย่างที่สื่อถามเมื่อวานนะคะในแง่ของการช่วยเหลือประชาชนที่มีการมาร้องขอการช่วยเหลือนะคะทั้ง50เขตเราปิดไปเมื่อวันที่2พฤษภาคมนะคะโดยส่วนใหญ่ 40,000 กว่าเคสเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการขอค่าวัสดุซ่อมแซมบ้านนะคะส่วนที่เป็นค่าอื่นๆเนี่ยน้อยมากเป็นหลักหน่วยเลยนะคะหลักสิบ ยอดของการให้ความช่วยเหลือประชาชนก่อนนะคะผู้ประสบภัยเนี่ยตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ176ล้านนะคะส่วนในเรื่องที่เมื่อวานสื่อถามก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้าดูจากยอดการใช้น้ำมันในพื้นที่ที่ประสบภัยยอดการใช้น้ำมันเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 3,000 ลิตรต่อวันสูงสุดอยู่ที่ 6,000 กว่าเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยโดยประมาณเนี่ยเราใช้ค่าน้ำมันเฉพาะเครื่องรถนะคะเครื่องรถเครื่องยนต์เครนเนี่ยวันหนึ่งก็ตกประมาณ 200,000 บาทก็คูณ50 วันโดยประมาณนะคะในการขนย้าย ยังมีรถบรรทุกที่เราใช้ขนย้ายอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้น้ำมันลักษณะอื่นไฮดรอลิกส์หรือแม้แต่กระทั่งน้ำมันเบนซินเครื่องปั่นไฟเครื่องที่ใช้ในเป็นเครื่องมือในการตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานที่สื่อบอกว่าขอให้คำนวณยังคำนวณไม่ได้จริงๆค่ะแต่ว่าก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงยังไม่นับรวมว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์ของคนที่มาช่วยทั้งหมดนะคะเวลาที่ทำงานเนี่ยก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าซ่อมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราซ่อมกันทุกวันนะคะรายการซ่อมมีบันทึกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรมีการซ่อมทุกวันว่าเครื่องยนต์ที่เราใช้เป็นอย่างไรบ้างนะคะส่วนในเรื่องของที่ถามว่าเราจะขอในการขยายการให้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลด้วยว่าในหมวดของการให้ความช่วยเหลือเนี่ยเราก็ทำเรื่องปรึกษากรมบัญชีกลางไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่อุดหนุนค่าน้ำมันแม้ว่าทางบริษัทอิตาเลียนไทยจะอุดหนุนค่าน้ำมันมาตลอดระยะเวลาแต่มันก็จะมีช่วงแรกๆที่อาจจะมี พี่ๆบางหน่วยงานเนี่ยจัดการตัวเองทั้งในแง่ของการซ่อมและในแง่ของน้ำมันเราก็กำลังทำเรื่องขอขยายว่าเราอยากจะสามารถให้ความช่วยเหลือเรื่องนี้ได้ด้วยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการปฏิบัติงานคือข้าราชการทุกคนต้องปฏิบัติงานอยู่แล้วเป็นหน้าที่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอกชนหรือแม้แต่อาสาที่มาช่วยใดๆก็ตามเนี่ยก็ทางหน่วยงานเขาก็เป็นคนจ้างมาแล้วก็มาลงแรงโรงงานอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำเรื่องขอขยายวัตถุประสงค์การใช้เงินช่วยเหลือด้วยว่าจะสามารถช่วยอุดหนุน ค่าจ้างของพี่ๆที่เขามาถึงแม้ว่าเขาจะมาด้วยความตั้งใจมาตั้งแต่แรกแต่ว่า50 วันนี้เยอะมากนะคะกับการที่เขาก็ต้องหยุดทำงานของเขาแล้วก็มาเพราะนั้นเราก็ขอขยายวัตถุประสงค์นี้ไปด้วยนะคะส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ผู้ประกอบการอย่างท่านผู้บัญชาการท่านผู้อำนวยการเขตปิดถนนในช่วงแรกเนี่ย4 วันแรกเนี่ยทั้งสองด้านแล้วก็เข้าออกไม่ได้เลยนั่นหมายความว่าก็มีประชาชนที่ประกอบการอยู่ก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราก็ทำวัตถุประสงค์นี้ขอขยายไปที่ คณะรัฐมนตรีของกรมบัญชีกลางด้วยก็เดี๋ยวดูว่าจากที่เคยอนุมัติอยู่เดิมตัวเลขเดิมทุกสื่อทราบอยู่แล้วว่า200 ล้านต้องใช้แน่ๆแล้ว176นะคะสำหรับการช่วยเหลือประชาชนในค่าวัสดุซ่อมบ้านและค่านู่นนี่อื่นๆตามหมวดการใช้แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายหน้างานซึ่งก็จะเป็นจำนวนมากอีกเช่นเดียวกันก็คงเป็นหลากหลายสิบล้านอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการทำตัวเลขนี้ ขึ้นไปด้วยเป็นการประมาณการนะคะว่าจะขอขยายทั้งวัตถุประสงค์การใช้และจำนวนเงินค่ะ
ครับก็ประมาณเท่านี้นะครับไม่ทราบว่าเรามีคำถามอะไรไหมเชิญเลยครับ
ภาพรวมปฏิบัติการครั้งนี้ถ้าเฉพาะคนนะคะ เราใช้พลังคนกันประมาณเท่าไหร่พอจะมีตัวเลขประเมินไหม
วันหนึ่งเข้าไซต์800มั้ย
ได้
คือคนที่เข้าไซต์วันหนึ่ง600ถึง800แต่คนข้างนอกผมว่าก็มีอีกเป็น500มั้งผมก็เซว่าวันหนึ่งก็ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 อันนี้ยังไม่รวมที่อยู่ตามหน่วยงานต่างๆที่ support มานะ ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจที่เข้มแข็งแล้วก็คนก็หลายผมว่าหลักพันต่อวันครับ เวลารื้อถอนเหรอ คือมัน
มาถึงวันนี้ก็48 วันแล้ว
วันนี้วันที่
คือถ้าเกิดจะเอาประกาศอะประกาศฉุกเฉินกี่วันนะ48 49 50วัน50วัน
50 วัน
จะเอาไปซื้อหวยเหรอหรือไงไม่ใช่มั้ง ก็ใกล้เคียงเนี่ย49 50วันแล้วนะ ประมาณนั้น ครับ ก็ใกล้เคียงที่เราประเมินวันนั้นที่จำได้วันที่แผ่นดินไหวแล้วเราบอกว่า1 ถึง 2 เดือน ก็อยู่ระหว่างพอดีก็อยู่ตรงกลางก็เป็น1 เดือนครึ่งครับ
ทยอย
น่าจะทยอยออกแต่เรื่องหนักที่อยู่เนี่ยเป็นของกทมกับของทหารเป็นหลักนั่นก็จะมีความยืดหยุ่นพอสมควรเพราะเราก็ไม่ได้มีงานที่ไหนต่อครับเอกชนหลายหน่วยก็มีรับงานต่อไว้ไงเขาอาจจะต้องออกไปก่อนครับ
ของเราคือยังไม่ต้องออกวันนี้ก็ได้
ครับ ค่อยๆทยอยออกครับ ยังไม่มีข้อยังไม่ได้ขอเพิ่มเติมครับตอนนี้ครับ โอเคนะ สิ่งที่คงไว้อาจจะมีเรื่องปั๊มน้ำนิดนึงเพราะว่ามีตัวที่ต้องดูดน้ำออกจากไซต์อะไรเงี้ยที่ยังมีของสำนักระบายน้ำอยู่นะครับก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่อยู่กันมานานยาวนานนะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นภารกิจที่ใหญ่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือกันนะ แล้วก็ชีวิตก็ก้าวเดินต่อไปครับเดี๋ยวก็ต้องมีมาเจออีกแน่นอนมันก็ต้องมีปัญหาให้เราแก้ต่อในอนาคตอีกแน่นอนครับเชิญครับท่านผู้กำกับ
ผมขอนิดนึงนะครับในส่วนของศูนย์ตรงนี้ที่ปิดนะครับ ญาติของ ผู้เสียชีวิตนะครับที่ยังรอศพอยู่นะครับต้องบอกว่าหลังจากที่มีการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเรียบร้อยแล้วนะครับพนักงานสอบสวนของบางซื่อนะครับจะประสานท่านไปเองนะครับท่านไม่ต้องรอที่นี่แล้วนะครับเราจะประสานญาติที่มีรายชื่อตรงกับที่เราพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะครับไปที่ท่านเพื่อให้ท่านมารับศพที่สถาบันนิติเวชนะครับทั้ง14ศพที่เราจะปล่อยนะครับในรายชื่อแล้วก็ที่เหลืออยู่นะครับอีก3ศพนะครับขอบคุณครับ ครับ ความคืบหน้านะครับของเรื่องของการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะครับขอให้ติดตามในเพจ Facebook ของสถาบันนิติเวชนะครับเราจะอัปเดตทุกวันนะครับจนกว่าเราจะปิดศูนย์ที่นู่นนะครับศูนย์ตรงนี้ปิดนะครับแต่ว่าศูนย์ของสถาบันนิติเวชนะครับจะปิดจนกว่าเราจะ ส่งศพสุดท้ายกลับให้กับญาติพี่น้องนะครับขอบคุณครับ ขอโทษทีครับเดี๋ยวผมตรงนี้ไม่ได้มีอัปเดตข้อมูลนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับมีทั้งคนไทยพม่ากัมพูชาลาวนะครับครบเลยครับ
ถามเรื่องคดีนี้ดีคะว่าหลังจากที่อายัดพื้นที่แล้วอะค่ะหน่วยไหนที่จะเข้าไปได้บ้างหรือว่าอย่างตัวของสตงเองก็เข้าได้หรือต้องทำยังไงบ้างไหมคะหรือพอจะทราบไหม
การอายัดพื้นที่นะครับของตำรวจนะครับเป็นหลังจากนี้แล้วนะครับหลังจากวันที่15แล้วนะครับเป็นอำนาจของตำรวจนะครับการจะเข้าพื้นที่ข้างในนะครับจะคงจะต้องขออนุญาตของตำรวจนะครับเป็นดุลพินิจของพนักงานสอบสวนของบางซื่อนะครับเป็นคนดูแลนะครับในเบื้องต้นนะครับเราจุดประสงค์ของการอายัดพื้นที่เนื่องจากว่าทางโยธาธิการและผังเมืองซึ่งเป็นคณะทำงานนะครับที่ท่านนายกตั้งขึ้นมาในการสืบสวนสอบสวนนะครับท่านยังมีความต้องการที่จะเก็บพยานหลักฐานบางอย่างอยู่นะครับจนกว่าระยะเวลาของการ ส่งมอบอายัดจะหมดสิ้นนะครับทั้ง 20 พฤษภาและ 31 พฤษภาหลังจากนั้นเราก็ส่งคืนส่งมอบพื้นที่คืนให้กับสตง.ต่อไปครับ
ได้ลาที